ก็โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์การ์ตูนเกมเมอร์ทีวีวันนี้ผมก็จะมาเล่น อะไรวะลืม <laughs> ลืมชื่อ อะไรวะลืมชื่อวะอะไรวะพีหน่วยพีชีพ ช่างมันเถอะ เกมนั่นแหละ Space Quad อะไรมันไม่รู้อ่ะ ผมอ่านอะไรไม่รู้มั่วๆไป ก็เกมแนวนี้มันก็จะเป็นเกมแนวซึ่งกูเล่าไปแล้ว กูจะเล่าต่อทำไม หลังจาก part ที่แล้ว อะไรอะอัปเกรดเพิ่ม speed ในการ reload เพิ่มความเสียหายในการโจมตีความสามารถพิเศษไม่เอาเราไม่เน้นเราเน้น reload โอเค ก็ทำไม แดช่างมันอ่านไม่ได้ เอ้ยมันอ่านแล้วมัน <laughs> มันเร็วเกินไปก็เลยไม่อ่านแม่งเลย อุ้ยรถไฟเฉียวตูด มาชี่ออกมาชี่เร็วๆเขาอยากตีอะเขาอยากตีตัวเองอะ แม่อยากตีตูดนี้นี่ชิบหายเลยแม่ง ตูดงอนงอน <laughs> พอเหอะพอ อ๋อโอเคนะ ก็มันมาจากตรงนี้ก็มันเยอะๆมากเลยนะฮะกูนี่กูเลงรอเลยเลงรอเลย หักนิ้วกรึบ นี่นั่งอยู่เฉยๆเลง โอเคไป อี อ่าฮะ หลังจากเมื่อกี้ก็แคสต่อกันเลย เมื่อกี้ก็ไอ้นั่นตัด part เฉยๆอ๋อ กราดยิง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  กราดยิงกราดยิง ก็สำหรับใคร ทำไมถึงลงคลิปช้าทำไม 2-3 วันลงที ก็อย่างแรกนะครับ ก็คือ คลิปที่ผมดองเอาไว้ มันหมด <laughs> จริงๆ คลิปที่ผมดองมันไว้มันหมดหมดแล้วอ่ะ ก็เลยต้องค่อยๆเริ่ม cast โอ้โห ตัวนี้ ปึ๊บ ไม่ตายเว้ย ก็คลิปที่ผมดองไว้มันนั้นหายหมดแล้ว มันมีอีกตัวนี่สุดยอด ก็ต้องเข้าใจผมนะฮะ ก็เลยต้อง cast ไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้ cast ทุกวันทุกวันทุกวันหรอกฮะ ทุกวันทุกวัน ก็ไม่ไหวนะครับ ก็ตอนนี้ก็เจ็บคออยู่นะครับ ก็ยังมา cast อยู่นะครับ ก็ฝืนตัวเองนะครับโอ้อุ้ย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  ตกใจ เฮ้ยตกใจจริงๆ อู้ขนตุดรุกเลยขนตุดรุกเลย ไหนมาอีกชี โอ้ย ก็เริ่มเจ็บคอซึ่งไอตัวนี้มาอีกแล้วไอตัวนี้มาอีกแล้วไอตัวนี้มาอีกแล้วหมุนติ้ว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 หมุนติ้ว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 เลยมึงนะตายห่าโอเคหักนิ้วกรึบ โอเค ก็ หมดยังอ่ะยังไม่หมดอีกหรอมันเยอะนะเนี่ย เยอะจริงๆเยอะจริงจัง ไอตัวนั้นอีกแล้วฮะ เป็นตัวที่กูเกลียดมากเลย ก็ ถ้าใครถามหาไหมครับก็ต้องขอไปกันด้วยนะครับโอ้โห ผ่านแล้ว ถ้าใครขอ Minecraft ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับที่ลง Minecraft ช้าเพราะว่าผมยังไม่มีอะไรยังคิดอะไรไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรดี ปลดล็อกถนนแล้ว ซึ่งผมเคยเล่นถึงด่านถนนแล้วถนนนั้นเป็นด่านที่แหลกที่สุดเลยนะฮะ เก็บยา เป็นด่านที่แหลกที่สุดกันเลยนะฮะ <laughs> ก็ดูชีมันเป็นเมืองอย่างเงี้ยแล้วซอมบี้เอ้ยแล้วไอ้ตัวซ่องเตียงเนี่ยมันโคตรเยอะอะ เยอะมากอะแหลกมากเลยเนี่ยตอนนี้คือแหลกสุดๆอะ แหลก ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเครื่องผมมันเป็นยังไงแม่งโคตรจะกรากเลยอะ ใช้มันเป็นปี <laughs> หักนิ้วตัวเองแป๊บ แน่ใจว่าหักนิ้วหรือ น่าจะหักนิ้วเราชอบเรียกหักนิ้ว <laughs> เกรียนดีอี กรูปซึ่งตอนนี้ก็มีเวลานะฮะก็พอมีเวลาอยู่ ก็แคสไปเลย 4-5 คลิปเอาไปเลย ก็รัวๆกันเลยนะฮะ ตัวระเบิด อุ๊ยอย่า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  อย่า อย่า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 ตัวระเบิดอย่าอย่าอย่า อย่านะ อย่านะอย่าอย่าอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่า อย่าโอเคไม่ระเบิดเว้ย GG XD Y ตัวระเบิดคูรุ <laughs> กราดเข้าไปหักนิ้วแป๊บ กราดเข้าไปตัวระเบิดอีกแล้วข้างหลังตูด้วยเนี่ย เฮ้ยตัวระเบิดก็เกลียดเป็นตัวเหมือนกันนะคือมันไอ้นั่นไงคือมันระเบิดทีนี่ระเบิดแบบโคตรจะแรง สุดๆฉุดไม่อยู่แล้วมันวิ่งตามผมคนเดียวเลยมันไม่วิ่งตามคนอื่นมั่งอ่ะมันวิ่งตามแต่ผม เดี๋ยวเล่นเป็นเดชช็อตเลย มันจะได้วิ่งตามเรา <laughs> เฮ้ยเราเล่น มันวิ่งตามผู้เล่นตลอดอ่ะก็จบไปแล้วอีกรอบนึง ก็จะไม่ยาวๆก็เกมนี้ก็จะแบบสั้นๆไงผ่านไปทีละด่าน2ด่าน3ด่านก็เล่น สำหรับตัวนี้ผมก็จะเน้นเพิ่มขนาดกระสุน อะไรอะเพิ่มขนาดคลิป ในสำรองไฟ speed reload นี่ speed reload ดีฮะ ผมไม่สนผม speed reload อย่างเดียว ปลดล็อกแล้วไปลุยบรืดออกจากที่นี่เราต้องออกจากที่นี่ ทางไหนวะ freaking ไรกัน ทางไหนอะ ลืมเฮ้ยจริงๆงั้นทางไหนวะลืม ทางนี้บ่ น่าจะเป็นทางนี้กราดเข้าไป กราดเข้าไป กราดเข้าไปโอเคตายห่า วิ่ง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 เข้าไป วิ่ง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 ด้วยความแหลก แหลกชุดๆ เดี๋ยว นี่กูมาโผล่ที่นี่ เพื่ออะไร เพื่ออะไร ทำไมกูมาถึงโผล่ที่นี่ เฮ้ย มันแปลกๆนะเนี่ยมันแปลกๆนะก็ช่างมันเถอะฆ่าไปก่อน ฆ่าไปก่อน เอ้ยมันแปลกๆจริงๆนะเนี่ยทำไมเราถึงมาโผล่ที่นี่ กรึบหักนิ้วตัวเองหักรู้สึกหักนิ้วตัวเองไวขึ้น อ๋อ กราดเข้าไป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  หักนิ้วกรึบโอเค อ๋อ นอนตายห่า โอ้โห น้องสาว น้องสาวช่างโหดซะเหลือเกิน เข้าไปฟาดแก๊ตลิงอยู่ข้างหลังตูแก๊ตลิงสองตัวเฟสเฟ่เท่อย่างกับบอยแบนด์ อู้ยิงยิงยิงกราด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 อุ้ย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 กระโดดกระโดดข้ามเหรอกระโดดข้ามเหรอกราดเข้าไปกราดเข้าไปกราดเข้าไป แหลก กราดไม่พอแหลกแหลกด้วย อู้หูยไม่บอกอยู่ข้างบน ไม่บอกเลยอยู่ข้างบนไม่บอกเลยนะ นี่แน่ลงมาข้างล่างแล้ว โอเค โอ้โหกี่ตัวฟะเนี่ย โคตรจะเยอะ นี่แน่ยิงไฟไม่ออก <laughs> เป็นไรครับยิงไฟไม่ออกเหรอ อ่าฮะโอเคสังหารไป18ตัวโคตรน้อย ก็ตัวเดิมนะฮะ นะครับนะฮะนะฮะนะครับไปวิ่ง วิ่งอ๋อ นอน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 โคตรเยอะเลยแหลกด้วย lagging oh my gosh แหลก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 อุ้ยตัว Gatling อยู่ตรงนี้ ตัว Gatling อยู่ตรงนี้เว้ย โอ้โห เลือดตู เลือดตู่ จุ๊บกราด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 เข้าไปกราดเข้าไปหักนิ้วหักนิ้ว กราดเข้าไปโอ้ยตัวยิงปืนแม่งก็เยอะจิ๊บเป้งเลยเฮ้ยแลก นี่ไงอันติแม่งป้างตายหมด ทำไมเราไม่ใช้อันติตอนที่มีเกตลิงวะตัวเกตลิงเนี่ย เนอะ แล้วนี่เราโชว์โง่ใช่ไหมเนี่ยGGWP HD จืบกราดเข้าไปกราดเข้าไป กราดเข้าไป ก็อัดสัก 2-3 คลิปพอไม่ไหวเดี๋ยวคอจะแห้ง ไม่หรอกเดี๋ยวคอจะแหกเสียงจะหงจะไปเขาให้อะดิ ก็ ผ่านแล้ว GG โอเคก็กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้11 นาทีแล้วก็ อัพไปนี่แป๊บ ก็ขอก็ชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปหรือเป็นกำลังใจให้ผมทำ channel ต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วเย้ ว้าวกราดไปโอ้โหมึงปีนจากตึกลงมาได้ยังไงวะ เดี๋ยวกูงงแป๊บมันโผล่มาจากข้างล่างเอ้ยมันโผล่จากข้างบนได้ไง